เราทำงานที่เรารักแทบตาย พยายามแทบตาย สุดท้ายงานยังดูไม่รักเธอเท่าไหร่ เป็นเพราะอะไรวะเดี๋ยวเรามาดูซิหนึ่งคุณทำงานเก่งนะ
อืม
แต่ อี คิว ยังไม่ได้แฮะ คุณทำงานของคุณได้อย่างดี
อืม
คุณเป็นคนเก่ง แต่คุณไม่ได้ treat คนอื่นหรือคุณไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้อะและคุณมีความไม่เชื่อในคนอื่นซะจน
อืม
รู้สึกว่างานทุกงานต้องเป็นคุณคนเดียว
อ่า
การที่คุณไม่เชื่อในตัวของทีม มันไม่ใช่แค่คุณไม่เชื่อ แต่คุณกำลังดูถูกคนในทีมต่างหากว่าทำได้ไม่เหมือนคุณ หรือเปล่า
อืม อืมอืม
เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญสุดคือมันต้องเช็คตัวเองและเช็ค feedback ตรงนั้นอยู่ตลอดเวลาทำไมทำดีแทบตายโดนด่าทุกวันวะ
อืม
หรือว่า track ของเรากับ track ของเขาไม่ตรงกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเมื่อ track ของเรากับ track ของงานมันไม่ตรงกัน อย่าเพิ่งโทษว่าเพราะโลกนี้มันไม่ยุติธรรมต่อฉันไง คุณไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล
อืม
แล้วทำไมคนอื่นทำได้อะ งั้นคุณลองไปมองดูซิว่าทำไมคนนั้นไม่เห็นต้องออกแรงเท่าเรา
อืม
เขาถึงสามารถประสบความสำเร็จในงานนี้ได้